ต้นนี้ก็จะเป็นต้นมีหนามนะครับ ต้นดูแข็งแรงนะเนี่ยมาจากทางนู้นเลยนะ อุ๊ปส์ นี่นะครับ ห่อมามีเทปพันมา แบบปกติ ดินดำเป็นน่าจะเป็นถุงสำหรับปลูก นะครับผม เป็นถุงสำหรับปลูก แล้วก็ มีค้ำมาเพื่อความแข็งแรงนะครับ ตัวใบก็มีแมลง กัดกินบ้างเล็กน้อย แต่ไม่มีโรคก็โอเคแล้วนะผมว่า Relax Lover สวัสดีครับ ช่องการพักผ่อนด้วยการปลูกต้นไม้นะครับ หรือปลูกต้นไม้เพื่อการพักผ่อน ก็ผมได้พัสดุมา ต่อจากมะนาวเมื่อสักครู่นี้มะนาวแป้นเตี้ยนะครับ ไม่มีหนาม ทีนี้ ก็มาถึง มะนาวสุกประเสริฐครับ น่าจะเป็นต้นสุดท้ายของล็อตที่ผมสั่ง ในคราวเดียวกัน จาก Lazada นะ ก็ประมาณสัก 6-7 วันได้ พันธุ์สุขประเสริฐ ก็จะเป็นต้นไม้กิ่งตอนพร้อมติดลูกขนาด 60-80 เซนนะครับ ก็รายละเอียดการส่งก็บอกครบนะครับ แล้วก็มาจากพัทลุงนะครับผม มีเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยนะครับ ส่ง DHL มาเลยเนื่องจากทางนี้ตอนนี้ทางใต้มีปัญหาเรื่องการขนส่งนะครับผม ลักษณะผลก็ถ้าเป็นไปตามรูปนี้ก็ดกอีกแล้วครับ ดกเหมือนกับที่ ต้นอื่นๆนะเขาก็คงจะถ่ายแบบนั้นมา ร้านบีน่า ร้านนี้นะครับ ก็จะเป็น พันธุ์มะนาวมีทุเรียนมีพืชพันธุ์หลายชนิดเลยนะ ผม พืชพันธุ์เยอะมาก เดี๋ยวคงได้อุดหนุนกันต่อนะครับ แต่อยู่ไกลถึงใต้นู่นเนี่ย นะครับผม สนใจก็ลองเข้าไปส่องดูใน Lazada นะครับ ร้าน บีนา บิวตี้ช็อป นะครับผม ก็แพ็คมาจากสภาพมาแพ็คมาก็ใกล้เคียงกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะ มีเจาะเป็นรูอากาศเหมือนกัน ลักษณะการ พัสดุใกล้เคียงกันมากเลย ทีนี้ก็จะแกะนะครับ เริ่มแกะคล่องแล้วเนี่ย โอเคเลย ห่อมาใกล้เคียงกันมากเลยอย่างกับร้านเดียวกัน <laughs> กับต้นเมื่อสักครู่นี้แป้นเตี้ยนะ อันนี้มาจากทางใต้ก็ เขาก็คงจะดูแล้วล่ะว่าระยะทางไกลนะก็ห่อมา ก็โอเคเรียบร้อยดี การผูกเชือกไม่น่าเชื่อจะเหมือนกับต้นเมื่อกี้เลยเนี่ย ผูกกับกล่องมาทะลุด้านนี้แล้วก็ปิดเทปเหมือนกันเดะเลยครับ แต่มันคนละร้านกันนะที่ผมดู แต่การ ห่อมาเหมือนกันมาก ต้นนี้ก็จะเป็นต้นมีหนามนะครับ ต้นดูแข็งแรงนะเนี่ยมาจากทางนู้นเลยนะ อุ๊ปส์ นี่นะครับ ห่อมามีเทปพันมา แบบปกติ ดินดำเป็นน่าจะเป็นถุงสำหรับปลูก นะครับผม เป็นถุงสำหรับปลูก แล้วก็ มีค้ำมาเพื่อความแข็งแรงนะครับ ตัวใบก็มีแมลง กัดกินบ้างเล็กน้อย แต่ไม่มีโรคก็โอเคแล้วนะผมว่า ใบโอ้ใบไม่กรอบ ใบนิ่มเลยอ่ะ ไม่กรอบแห้งนะครับในกล่องไม่มีเศษใบไม้เลยนะ โอเคเลยนะ ห่อมาดี ใช้คงจะมีแบบว่า ใส่น้ำใส่อะไรรักษาความชุ่มชื้นได้ดีใบเลยสวยเลยนะดูดิ ใบสวยเลยนะครับผม ก็มาดูที่รวบรวมมะนาวไว้นะครับเหลือแต่ กระถางเท่านั้นแหละตอนนี้ เดี๋ยวต้องเอามาลงกระถาง ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับตอนนี้เขาก็ทำ อะไร นิดหน่อยก่อสร้างอะไรนิดหน่อยตอนนี้ก็มา แล้วนะครับอันนี้ต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ห่อมากับต้นใหม่มาแล้ว อันนี้แป้นสุขประเสริฐอันนี้ก็แป้นเตี้ยไร้หนาม นี่นะครับ ก็อันนี้เป็นสุขประเสริฐก็มีหนามนะครับ รู้สึกว่าตัวที่เป็นแป้นเตี้ยอย่างเดียวเท่านั้นที่ไม่มีหนาม ก็เดี๋ยวจะลงกระถางเร็วๆนี้นะครับ ก็จัดวางกันแบบนี้ไปก่อน หวังว่า 2-3 วันนี้จะไม่เจอฝนนะครับ วันนี้ก็เพิ่งแดดออกเนี่ย เพิ่งมีแดด นะครับผม ครับ Relax Lover ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่าพันธุ์ไหนที่จะเหมาะสมกับการปลูกบนตึกนะครับ Relax Lover ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นต้นมะนาวสุขประเสริฐไร้เมล็ดกิ่งตอนพร้อมติดลูกขนาดต้น 60-80 เซน1ต้นนะครับ จากร้านบีน่าช็อปนะครับ ผมก็ดูพยายามดูคอมเมนต์แล้วล่ะ แล้วก็ดูพันธุ์ต่างๆ ผมก็อยากจะลองดูว่าหลายๆพันธุ์ว่าอันไหนจะเหมาะกับการปลูกบนตึกนะครับ ร้านบีน่าบิวตี้ช็อปนะครับ กดเข้าไปดู ร้านเขาก็ จะมีสินค้าค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับทางการเกษตร มีเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ ทุเรียนหนามดำ เป็นยังไง <laughs> โอกาสหน้าจะลองดูต้นส้มควาย โอ้ มีของเยอะแยะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพืชนะครับ เพื่อความสวยความงามนะ รู้สึกว่าร้านนี้จะอยู่พัทลุงนะครับ มีการติดต่อสื่อสารโทรมาหาด้วยว่าของเขาจะ ส่งอะไรยังไงนะครับ เขาจะมีบอกหมด โอ้ มีกระเทียมหอมแดงด้วยผมลืมนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องสั่งกันแล้วนะเนี่ย ต้องเป็นลูกค้ากันต่อไปนะครับผม